สามร้อยห้าสิบ
ไม่ได้ปล่อยหมา ซื้ออะไรปล่อยหมา
รีเจซี่
ซื้อที่เหรอ แปดพันปล่อยหมา
อันนี้ราคาเท่าไหร่เป็น
เอาละได้ยิงกันเดี๋ยวนี้แหละเอาละเอาละจบปืนก็แซงหงอม จะจบปืนกันแล้วล่ะมาอีกแล้ว
อ่ะจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ไม่ได้สิมันไม่พอมันต้องสี่ร้อยแสงมา
อันนี้พี่เดชนี่เท่าไหร่
สี่ร้อย
ห้าสาม
ไม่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 พอ
สามร้อยห้าสิบเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
มาไหม
มาเอามา
รีเจซี่มาไหม
เดี๋ยวงานดางานดา
ราคา มาหนักไหม
เงาหนักเลยเดี๋ยวงานดาแซง
เดี๋ยวโน่นนี่
ไปเอาเบียร์ดีกว่า
อันนี้แหละ
ไปเอาเบียร์
สี่ร้อยไม่พอเหรอ
ไม่พอสิเนี่ยไม่ถึงสี่ร้อยนี่
ไม่
สามร้อยห้าสิบหกสิบ
จะซื้อเบียร์ซีนดีกว่า
เออซื้อเบียร์ซื้อเบียร์ไป
เอายี่ห้อเบียร์ซีน
เออได้ได้สี่แสงมา <laughs> สิไหนเอาเบียร์มาตั้งนี่จะยิง
จะซื้อเบียร์กิน ซื้ออะไรนะ
จะยิงหนังติ๊กดูหนังว่ามันแม่นไหมไหน
ยีนาสติกป่ะ
ใช่ยิงยิงหงายได้ไหม
อืม
ยิงได้ไหม
รีเจซี่มาไหม
เมาสี่แสง
ตามไม่พอป่ะ
ตาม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 ไม่พอเดี๋ยวงานด่างอนมา ยิงยิงได้ไหม
ฮะ
ขอยิงหงายได้ไหม
ไม่ต้องยิง
ฮะ
ไม่ต้องยิง
ยิงนิดเดียวนะ
ใช่
ยิงนิดเดียวยิงแบบปอลอปอลอนะ
อุ้ย
เอาเลยเอาเลยสี่รู้เลยสี่รู้เลย
อันนี้เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทป่ะ
อ่าอยากกินก็ซื้อเลย
ยี่ห้อเบียร์อะไร
ยี่ห้อเบียร์แสง
สิง
แสง
เบียร์แสงป่ะ
เออแสง <coughs> ไม่ใช่เบียร์สิงเบียร์แสง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวงานทาแสงไหม
เย็นเอาไปซ่องไหม
เอาไปซ่องเลยแสงซ่องซ่องไหม
ซ่องอันนี้ซ่องกางเกงได้ไหม
ซ่องเบียร์ขอกินด้วยนะ
ตรงนี้ ซ่องกางเกงดีกว่า
กิน กินกินกินด้วยได้ไหม กินนิดเดียวนะปล่อยไหม กินกินกินครึ่ง ครึ่งเดียว แหน่
ยิงพูนแตกเลย
<coughs>
ยิงพูนแตกป่ะ
พูดแต่เหรอ กินครึ่งได้ไหม ไม่ได้เหรอเอาเอาเอานี่แลกแลกแลกเบียร์ได้ไหม
เอ๊ะ
แลกนะ แลกกัน อ่ะ อืมอร่อย
อันนี้อะไร
ขนมไหม
ขนมนะ
เออกินเลยเอาให้
เอาไปซ่อม
กินไป ขนมถั่ว
ทั่วทีมนูอานนท์
อ่ะ กินกินกัน
อืม หวาน
หวานเจี๊ยบ
อร่อย อร่อย
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบป่ะ